สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ ถ่ายเอาบรรยากาศฝนตกเนาะค่ะ เห็นไหมคะ ฝนตกแห้งๆค่ะ ถ่ายจากมุมหน้าต่างค่ะ ลงไปทุ่งบ่ได้เนาะย่านฟ้าฝนเนาะค่ะ เพราะว่าฟ้าทุกมื้อนี้หันมันแรงเนาะค่ะ ฝนตกฟ้าฮ้องแห้งนะคะ บ่เกี่ยวกับ เปียงหมองนั้นเดียวกับเปียงหมองนี้ฉะนั้นกะ เบิ่งแยงดูแลสุขภาพดีๆเด้อค่ะ เบิ่งแยงสัตว์ของท่านด้วยโคกระบือของท่านด้วยนะคะ เวลาฝนตกก็ หาเข้าคอกเข้าแหล่งนะคะ อย่าอยู่ในที่โล่งค่ะ ต้องอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะฝนฟ้าบรรยากาศปีปีนี้หันแห้งเนาะค่ะไปทางใดกะฝนฟ้าคะนองกะ แห้งเนาะค่ะฉะนั้นกะ ก็เลยบ่ลงไปถ่ายทุ่งนาแต่ก็ไปถ่ายทุ่งนาเอาบรรยากาศให้เบิ่งนะคะ อันนี้ถ่ายริมหน้าต่างนะคะ ฟังเสียงฝนนะคะ ฝนตกนะคะพายุเข้า พายุเข้าเขต ประเทศไทยหรือว่าภาคอีสานนะคะ พิกัดอยู่อากาศอำนวยนะคะฝนตก น้ำไหลค่ะ น้ำท่วมแล้วนะคะอากาศอำนวย ฝนตกแห้งแล้วก็ น้ำป่าไหลหลาก เขาในนาเนี่ยท่วมแล้วค่ะ ปีนี้ก็คือสิ เข้าหน่อยละเพราะว่าที่ลุ่มเนี่ยน้ำท่วม ที่โดนน่ะสมบูรณ์เท่านั้นนะที่โดนก็สิมีเขาเนี่ยแต่ที่ลุ่มเนี่ยน้ำท่วมแล้วค่ะ อันนี้ อันนี้คงบ่ท่วมอันนี้ แต่นาที่อยู่ไกลบ้าน